พอเลิกเล่นบาสใช่ไหมไปทำงานเราก็มีความขยัน แล้วเราก็ประสบความสำเร็จเร็วมากแล้วพอมาเทรดเนี่ยเราก็ใช้ความขยันในการเทรด
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มอ่านหนังสือแล้ว จริงๆอ่ะอ่านเล่มแรกคืออะไรปะพ่อรวยสอนลูก แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่สมองโง่มาก อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจอ่ะ อ่านเหมือนอ่านทิ้งอ่ะ คือเข้าตาปุ๊บแม่งออกไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่เชื่อไหมมีหนังสือเล่มหนึ่งอ่านจบเล่มแรกถอดรหัสลับสมองเงินล้าน
ครับ
เล่มนี้อ่านตั้งแต่อายุยี่สิบ แล้วเชื่อป่ะเล่มเนี้ยแม่งมหัศจรรย์มากนะ ตอนเนี้ยลองเข้าไปร้านหนังสือดิ มันยังขายได้อยู่เลย พออ่านปั๊บเนี่ยก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ
อืม
ต้องบอกกันเลยว่าหนังสือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่ทำให้เรามีส่วนเลยนะกับความสำเร็จมากๆ
ไอ้คำว่าวินัยจริงๆเนี่ยมารู้จักกับมันจริงๆแล้วมันมาเจอจริงๆอ่ะคือยังไง
ก็หาข้อมูลเลย พอเรารู้ว่าการชนะตัวเองเนี่ยคือการมีวินัยกับตัวเอง แล้วจะทำยังไงวะให้มีวินัย ตอนนั้นเริ่มมี YouTube แล้ว ตอนนั้นเริ่มมีคอร์สสอนแล้ว เราก็เรียนทุกอย่างเลย อ่านทุกอย่างในเรื่องของวินัยโฟกัสไปที่วินัย มันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ วินัยเนี่ยมันมาจากนิสัยของเรา มนุษย์เราเนี่ยมันมีนิสัยเป็นหลายๆร้อยนิสัยอะรวมตัวเรามาเป็นเราไง เราอะคือนิสัย บอลก็คือนิสัย คนที่ดูทุกคนเนี่ยก็คือนิสัย ซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีนิสัยที่แตกต่างกัน ทำไมบางคนประสบความสำเร็จ บางคนไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมบางคนมีเงินเก็บ บางคนไม่มีเงินเก็บ บางคนมั่นคง บางคนไม่มั่นคง บางคนหาเงินได้เยอะ แต่ทำไมถังแตก ทุกอย่างล้วนแล้วนิสัยทั้งสิ้นเลย สุขภาพดี สุขภาพไม่ดี มีความสุข ไม่มีความสุข
แล้วพอเราเจอ point ที่ว่าวินัยคือนิสัยแล้วพี่ยังไงต่อ
เราก็มาดูไง ในชีวิตของเราอะนิสัยอะไรของเราที่ยังไม่ดี เราค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้ทีละนิสัย นิสัย นิสัย
แก้ยังไง
โอ้โห ยากมากเลย นิสัยนี่เปลี่ยนยากสุดเลย แก้ยังไงใช่ไหม มันต้องเปลี่ยนที่ความเชื่อก่อน คือถ้าวันนี้เราเชื่อแบบไหนอะเราก็ทำแบบนั้นไง ถ้าเราทำแบบไหนผลลัพธ์เราเป็นแบบนั้นเราต้องเชื่อก่อนว่าเราจะเปลี่ยนมันได้
อืม
ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราเปลี่ยนมันไม่ได้อะเราก็จะเปลี่ยนไม่ได้อยู่แบบนั้น บางคนมีนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งอะเช่น นิสัยมองตัวเองไม่ขึ้น คือคนที่ self-esteem ต่ำ ถ้าวันนี้เราไปเชื่อว่าเราเป็นคนที่มองตัวเองไม่ขึ้น มองตัวเองไม่ขึ้นอ่ะ มันเหมือนเราคิดย้ำๆ มันเหมือนเราเอาดินสอเนี่ยไปขีดเส้นใต้อะว่าเราไม่ได้เรื่อง แล้วก็ย้ำเข้าไป
อืม
ย้ำเข้าไป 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 วิธีการก็คือเราต้องไปลบ ค่อยๆลบเส้นนั้นออก ซึ่งมันยากมากนะ
ทีเนี้ยผมถามอย่างนี้ได้ไหมว่าต้องบอกว่าจริงๆอ่ะไอ้ผลลัพธ์ของพอร์ตนี้จริงๆนะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่โบแล้วกันเนาะนะครับพี่โบมีวิ่งด้วยมีทำธุรกิจด้วยตอนนี้ก็ธุรกิจก็กำลังไปได้ดีด้วยคิดว่าผลลัพธ์เหล่านี้มันมาจากนิสัยไหม
อืม นิสัย นิสัยเลย พอเรากลายเป็นคนที่มีวินัยในชีวิตอ่ะ มันเหมือนเรา control ชีวิตเราได้อ่ะ